ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊ง เป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะคะ แกงต้มข่าไก่ค่ะ ใส่หัวปลี ค่ะ นี่ก็เป็นวัตถุดิบนะคะ ที่เราเตรียมที่จะทำต้มข่าไก่ใส่กะทินะคะ เอ่อ ได้แก่ ข้าวโพดอ่อนค่ะ พริกค่ะ ใบมะกรูด มะเขือเทศ ผักชีใบเลื่อย ต้นหอม ตะไคร้ แล้วก็ข่านะคะ ชุดพวกนี้ก็เป็นชุดเดียวกับชุดต้มยำเนาะ แต่ว่าเราจะเพิ่มกะทิเข้ามา แล้วก็ปลาร้าค่ะ ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ดี้ชอบทำทานนะคะ เราจะใช้เป็นน่องไก่ค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกน่องไก่ เป็นอกไก่หรือเศษชิ้นไก่ หรือจะเป็นตัวไก่เลยก็ได้นะคะ แต่วันนี้ดีชอบน่องไก่เลยใช้น่องไก่ค่ะ เราหั่นปลีนะคะ แล้วแช่ไว้ในน้ำที่ผสมเกลือแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้ปลีเป็นสีดำนะคะ ให้ยังเป็นสีที่เป็นสีเดิมของมัน จะได้น่ากินนะคะ เราต้องต้มน้ำก่อนนะคะ ตั้งน้ำแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือไปที่หนึ่งช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนิดนึงแล้วเราก็จะนำเครื่องใส่ลงไปนะคะ เราจะเอาเครื่องที่เป็นเครื่องเทศลงก่อน แล้วก็ตามด้วยของที่สุกยากนะคะ ตะไคร้ข่า ข่าใส่เยอะนิดนึงค่ะ เพราะเราต้องการทำเป็นต้มข่าเนาะ ก็จะได้กลิ่นข่าด้วย นี่ค่ะ ขั้นตอนเตรียมพริกนะคะ บางคนชอบหั่นก็ใส่นะคะ ถ้าชอบเผ็ดต้องบุบค่ะ แต่ดี้อะชอบทั้งเผ็ดนะคะ ดังนั้นก็บุบด้วยหั่นด้วยเพื่อความสวยงาม บุบเบาๆค่ะ บุบเบาๆถ้าหั่นเหมือน professional เลย <laughs> home cook ค่ะ วันนี้เราจะใช้กะทิกับปลาร้านะคะ เป็นตัวชูรสนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราก็เอาของที่สุกยากลงก่อนนะคะ ได้แก่น้องไก่จ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข้าวโพดอ่อนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ รอให้เดือดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเติมส่วนผสมอื่นลงไปนะ ไก่กับข้าวโพดอ่อนจะสุกยากนิดนึงนะคะ เราก็เลยต้องนำลงก่อน ถ้ามีฟองเราก็ช้อนฟองออกหน่อยนะคะ จะได้น่ากินยิ่งขึ้นค่ะ หอมแล้ว หอมเครื่องเทศมากเลยค่ะ ใส่เยอะใส่น้อยตามชอบเลยนะคะ หัวปลี ส่วนตัวลี่ชอบค่ะ ก็เลยใส่เยอะ แล้วก็รอให้หัวปลีสุกนะคะ เมื่อหัวปลีเริ่มสุกแล้วเราก็จะได้นำเครื่องต่างๆลง แล้วก็ปรุงรสได้เลยเนาะ ในระหว่างนี้ก็รอก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมกะทิกันค่ะ แล้วก็ปลาร้า แล้วก็ปรุงด้วยกะทินะคะ ลองดูความเข้มข้นก่อนนะคะ นี่ สวยงามมากเลย นี่เราจะปรุงรสด้วยปลาร้าค่ะ หนึ่งช้อน หอมมากเลยค่ะ ตอนนี้ หิวเลย ผงนัวจ้า เดี๋ยวเรามาลองชิมรสกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง จืด ต้องเพิ่มน้ำปลานิดนึง ส่วนดี้นะคะ จะเพิ่มน้ำตาลมะพร้าวนิดนึง เพิ่มความหอมนะคะ กลมกล่อม ที่บ้านขาดไม่ได้เลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะ ใส่ได้กับทุกเกือบทุกเมนู เดี๋ยวมาชิมรสอีกครั้งนะคะ นัวอร่อยจ้า ได้แล้วรสชาตินี้ ทีนี้เราก็จะใส่วัตถุดิบที่เหลือแล้วนะคะ มะเขือเทศเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ถ้าชอบรสเปรี้ยวนะ บีบมะนาวตามหลังตอนจะทานนะคะ โอเค ตบท้ายด้วยกะทิอีกนิดนึงนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมครั้งสุดท้ายกันนะคะว่าใช้ได้หรือเปล่านะคะ นัวค่ะ ใช้ได้แล้วจ้า เตรียมเสิร์ฟได้เลย ส่วนตัวที่ชอบเปรี้ยวนะคะ เลยเพิ่มมะนาวไปนิดนึงค่ะ เพิ่มความหอม แกงต้มข่าไก่ค่ะ ใส่หัวปลี